เห็นคนขูดลอตโต้ได้ 2,000 ล้านวอน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 46 ล้านบาท ไอเราก็เลยพุ่งตรงไปร้านลอตโต้เลยไปซื้อเลยใบอย่างนี้แหละ ใบละ 1,000 2,000 5,000 วอน มีหลายราคามากก็ซื้อมา อ่ะ แบบไปขูดกัน
แบบนี้ก็เป็นเขียนตัวเลขแล้วก็ไปให้เคาน์เตอร์
ที่ขูดเขาก็จะไม่ให้อย่างนี้ แต่เราว่ามันไม่ค่อย work เว้ยใช้เหรียญ work กว่า แล้วก็ขูดก่อนตัวแรกเลข8แล้วเราก็ขูดตัวต่อไป ถ้ามันมีเลข8คือเราก็จะได้เงิน อ่ะให้ทายได้ไหมวาสนาเนาะไม่ได้ 2,000 ล้านวอนแบบเขา นี่ที่เราซื้อมาคือใบละพัน อันนี้เลข9ถ้าเราขูดได้9เราก็จะได้แจ็คพอตแตกได้ 1,000 วอน มาขูดต่อ อย่าไปรอ อย่าไปสนจะใบละพันขูดไป 1,000 วอนขูดได้ยาวๆ ขูดทั้งวันยังได้ แต่มีตังขูดหรือเปล่าแค่นั้นแหละอ่ะขูดไป แล้วไม่ลุ้นด้วยนะ ขูดทีเดียวแม่งหมด อ่ะ ไม่ได้ <laughs> ไม่มีเลยอ่ะ คิดดูดิวาสนาฉันเนอะอ่ะเดี๋ยวมาคุยอีกใบข้างล่าง เขาบอกว่าถ้ามันจะได้รางวัลน่ะ มันจะมี2ใบติดกันเว้ย แต่ก็น่าจะจริงนะ อันนี้มัน9กับ9ใช่ปะ2ใบข้างบนข้างล่าง อ่ะมาขูดลุ้นดิว่าใบนี้กูจะได้เงินไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะได้ไม่ได้ ถ้าวาสนาจะไม่ได้ 2,000 ล้านวอน <laughs> ส่วนแบบนี้ใบละ 2,000 วอนก็จะเป็นรูปเหมือนกัน รูปกับรูปเหมือนกันก็คือจะได้เงิน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาขูดกัน ว่าจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ทะแดมทะแดมทะแดมได้ไม่ได้ให้ลุ้นทำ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 ไม่ได้เลย <laughs> เอาเดี๋ยวมาคุยข้างล่างต่อ โอ้ยวาสนาอีตายเนาะซื้อยังไงให้ไม่ได้เลยวะเฮ้ยอย่างน้อยได้สักพันวอนก็ยังดีเด้ แต่เราไม่ยอมจ้ะ เราขูดต่อไปจ้ะขูดต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไหมสรุปตามคาดค่ะ ไม่ได้ใครมีโอกาสก็ไปเด้อไปขูดลอตโต้กันว่างๆใครอยู่เกาหลีก็ลองไปเข้าลอตโต้ขูดเล่นกันใบละพันวอน 2,000 วอน 5,000 วอนมีหลายราคามากอะอย่างน้อยๆเพื่อนเราได้4กับ4ได้พันวอนแล้วโอ้แจ๋วไหมอย่างน้อยก็ไม่ได้คืนอะไรเลย ส่วนใบนี้เพื่อนเราขูดครับ8กับ8ได้ 5,000 วอนแล้วใบนี้ก็คือรูปกับรูปได้ 2,000 วอนพอเสร็จปุ๊บก็ไปแลกเงินที่เคาน์เตอร์หรือว่าจะไปเอาลอตโต้มาขูดอีกก็ได้